เอาไปดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับช่วงระยะหลังเนี่ยการจะเดินทางไปไหนมาไหนโดยที่เราไม่ทราบเส้นทางก็จะอาศัยดู
ค่ะ อืม
Google Map เอา
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะแนะนำแบบนี้ว่าอาจจะต้องศึกษากันเพิ่มเติมหน่อยนะครับเรื่องของเส้นทางเพราะว่า
ค่ะ
Google Map ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ตกแม่น้ำตกคลองตกคูตกทุ่งกันมาก็เยอะแล้วนะครับเช่นเดียวกับเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับไม่ทราบเส้นทางก็ขับไปตาม
ค่ะ พาหลงก็มีค่ะ
Google Map นี่นะครับโอ้โหเคราะห์ดีครับ ปล่อยให้รถจมน้ำไปครับตกคลองเหมือนกันเหตุการณ์นี้แต่ว่าคนที่เป็นคนขับเนี่ยไหวตัวตั้งสติได้ทันหนีเอาตัวรอดออกมาได้ครับ จุดนี้เป็นจุดเกิดเหตุนะครับเป็นทางเบี่ยงกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางบัวทองอยู่ที่ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครนผูกสลิงกับรถ แล้วก็ดึงรถขึ้นมาทั้งคันเนี่ยครับ รถสีดำคันนี้จมน้ำนะครับ ก็ต้องดึงขึ้นมาแบบนี้ท่ามกลางความลุ้นระทึกของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ ซึ่งพบซากชิ้นส่วนรถที่เกิดอุบัติเหตุตกอยู่ด้วยนะครับ โดยหนึ่งในผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับคือนายวสันต์โฉมโตอายุห้าสิบเอ็ดปี นายวสันต์นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับให้ข้อมูลว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับขณะที่กำลังเดินไปทำงานที่โรงเรียนครับพบ ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ริมคลอง โดยอยู่ในสภาพเนื้อตัวเนี่ยเปียกไปหมดครับ สังเกตเห็นที่แขนมีรอยแผลด้วยก็เลยเข้าไปถามว่าเป็นอะไรผู้ชายคนดังกล่าวก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถตกลงไปในคลองเพราะว่าไม่รู้เส้นทางจึงขับตาม Google Map เพื่อจะไปบ้านเพื่อน
นั่นมันเกิดอุบัติเหตุลงไปแล้ว
อ่า
อันนี้ลงไปแล้ว
ครับ
แต่แต่คนขับอ่ะคือไม่มี ไม่มีไม่มีบาดแผลอะไรเยอะมีแค่ถลอกนิดหน่อย
ก็ลองนิดหน่อยใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาว่ายขึ้นน้ำขึ้นมาเองเหรอ
ขึ้นมาเองขึ้นมาเอง
เขาแล้วเขาเขาเขาบอกไหมว่าเขาจะไปไหน
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอกตาม จี พี เอส
เขาบอกตามตาม จี พี เอส มาใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูจาก จีพี
อ๋อ
เอส
เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็น
วัยรุ่นวัยรุ่น
นอกจากนี้นะครับนายวสันต์เล่าบอกว่าตรงจุดนี้เนี่ย เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับเมื่อสองคืนก่อนก็มีรถเก๋งพุ่งชนรั้วทางเดินเสียหายครับแต่ว่าคนขับรถเนี่ยไม่เป็นอะไร แล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีเหตุการณ์รถตกคลองตรงจุดนี้เนี่ยบ่อยครั้ง นายวสันต์บอกไม่รู้เป็นเพราะอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ เส้นทางสภาพถนนทางโค้งเนี่ยมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนี่ยครับจุดนี้ครับ พอขับมาตาม Google Map แล้วมันก็พามาทางนี้แล้วก็กลายเป็นอุบัติเหตุตกลงไปในคลอง โดยผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คุณณัฐดนัยลิ้มสุคนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ คุณณัฐดนัยเนี่ยเป็นเจ้าของรถที่ตกลงไปในคลองครับ เขาก็บอกว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนแถวแถวถนนราชพฤกษ์นะครับก็ใช้เส้นทางเดินทางมาจากรังสิตมุ่งหน้ามาถนนงามวงวานครับเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็เปิด Google Map มาครับนำทางมาเรื่อยครับพอมาถึงใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ Google Map เนี่ยแจ้งบอกว่าให้ใช้ทางเบี่ยงซ้าย เขาก็ขับตามไปตามที่ Google Map บอกนะครับ แล้วก็ขับไปด้วยความเร็ว พอมาถึงจุดนี้ปรากฏว่าอ้าวเป็นทางโค้งครับ
อืม
ไม่สามารถบังคับรถให้เลี้ยวได้ ทีนี้ก็เลยพุ่งไปขึ้นฟุตบาทไป
ค่ะ
ไปชนกับราวสะพาน รถเสียหลักแล้วก็หมุนตกลงไปในคลองครับ ก่อนที่จะหาทางออกจากรถมาได้ครับ โชคดีมีสตินะครับ เอาตัวรอดออกมาจากรถได้ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ก็ฝากให้ทีมข่าวเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เห็นได้ฟังได้ยินข่าวนี้แล้ว
อืม
อยากจะให้เข้าไปช่วยดูแลหน่อยนะครับ อย่างน้อยๆเบื้องต้นเนี่ยติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างหน่อย
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับ ตรงจุดนี้พอพุ่งเข้ามาขับเข้ามาเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นทางโค้ง
อืม
เป็นทางกลับรถใต้สะพาน
ค่ะ
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันมืดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้มีป้ายประกาศเตือนด้วย
ค่ะ
นะครับ ว่าจุดนี้เป็นทางโค้งนะครับ ขับเข้ามาเบี่ยงซ้ายออกมาจากถนนเส้นหลักแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องโค้งใต้สะพานไปทางขวาเพื่อกลับรถ
ค่ะ
ถ้ามุ่งหน้าลงไปที่ตกคลอง
อืม
เป็นอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะครับ ชาวบ้านบอกอยากให้มีป้ายเตือนครับ
ค่ะ
เพราะว่าถนนเส้นนี้เวลากลางคืนมืดมากครับ หลายคนที่ไม่รู้เส้นทาง พอขับลงมาตรงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ
จริงๆป้ายเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าชาวบ้านจะรวมกัน ให้จัดทำป้ายขึ้นมาน่าจะหลักพันบาทเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ครับ
พันเพราะไม่เกิน สองพัน บาทเนี่ยปักไว้ตรงนั้นก็จะช่วยคนได้เยอะเลยทีเดียว
อืม ใช
แต่
อืม
่
ทางการเนี่ยน่าจะจัดการได้เร็วกว่านะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
ครับ
อืม
ทางการช่วยลงไปดูหน่อยแล้วกันแล้วตรงนั้นมันก็เป็นสะพานสองด้านนะสะพานลอยสองข้างแล้วมันดันมีร่องตรงกลางไปพอดี
อืม ค่ะ ใช
อื่ ม
เหมือนจะไปได้อะฮะ
ครับ
ค่ะ ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบกันด้วยนะคะ